เข้าใหม่นะครับ Msx หนึ่งสองห้า เอฟ นะครับ เครื่องเดิมดีชุดสีสวยนะครับ มีซีดมีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ นิ่งๆแห้งๆนะครับ ในตัวนี้เจ็ดหมื่นนะครับ ไม่มีกรอนะครับ เครื่องดีสมบูรณ์มากนะครับผม ใสๆแห้งๆเลยนะครับ อืมไฟซ้ายขวาติดนะครับ แต่ดังสูงต่ำติดนะครับ แห้งๆนะครับผม ที่เป็นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ มีสองหมื่นกว่าบวกลบนะครับ คันนี้จัดไปเพียงหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ นี่ Msx นะครับ ออกใหม่เกือบแสนนะครับตัวนี้ รถเพิ่งล้างมานะครับ น้ำยังไม่แห้งนะครับ นิ่งๆแห้งๆนะครับ ดูเครื่องนะใสๆนะครับ อ่าประมาณนี้ มีซีดมีรอยบ้างนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ ห้า นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ